มึงกล้ามาทำผีท้องอย่างกูตายซะแล้วมึง
โยมหมายระวัง พอผีแอนเห็นแบบนั้นก็โมโหสุดขีด ยืดมือยาวออกมา บีบไปที่คอของอาจารย์หมาย อาจารย์หมายก็เสียท่าล้มลงไปกับพื้น แล้วก็ถูกผีแอนขึ้นคล่อม บีบคอ ตอนนี้อาจารย์หมายเริ่มหายใจไม่ออกแล้วใกล้จะขาดใจเต็มที่ แต่แล้วก็เหลือไปเห็นผู้ช่วยดวงกำลังจูงมือพระองค์หนึ่งวิ่งมา ฉันมาแล้ว พาหลวงลุงที่วัดมาด้วย อ้าวโยมแอนพอได้แล้ว
กูไม่พอ มันทำลูกกู กูจะฆ่ามัน
โยมดวง ไปทุบหม้อดินนั่นทิ้งซะ ผู้ช่วยดวงก็เดินไปตามที่หลวงลุงบอกแล้วก็จับหม้อขึ้นมาปาลงไปกับพื้น แล้วดวงไฟที่เป็นลูกของผีแอนก็ลอยออกมา แล้วก็ค่อยๆลอยไปเข้าท้องของมัน พอเห็นแบบนั้นก็เลยหยุดลงมือ อาจารย์หมายก็ค่อยๆลุกขึ้นมานั่งพนมมือกราบหลวงลุง โยมหมายทำแบบนี้ผิดมากรู้ตัวไหม เที่ยวเอาวิชาที่ตัวเองมี ไปกลั่นแกล้งรังแกคนอื่นน่ะ แล้วไอ้พวกการพนันหวยเบอร์อะไรเนี่ย หวังจะไปรวยกับมันน่ะ มันไม่มีหรอกโยม เลิกได้ก็เลิกเถอะนะ ส่วนถ้าเลิกไม่ได้ หน้าวัดอาตมาก็มีขายอยู่โยม อาจารย์หมายยิ้มหน้าเจือน ก่อนที่จะรับปากกับหลวงลุง ว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ส่วนโยมแอนนั้น ก็เลิกเที่ยวหลอกหลอนชาวบ้านเขาได้แล้ว มันเป็นกรรมกับเองนะ แถมลูกของเอง ก็ยังจะได้รับผลกรรมนี้ไปด้วย เองติดอะไรหรือ ถึงไม่ยอมไปผุดไปเกิด ไหนลองบอกข้ามาสิ
มันเรื่องของกู กูจะอยู่กับลูกของกูแบบนี้
ในเมื่อเป็นแบบนี้ เห็นทีอาตมา ก็คงจะต้องบังคับดวงวิญญาณของโยม ให้ไปผุดไปเกิดด้วยกำลังซะแล้ว แต่หลวงลุงยังไม่ทันได้ตั้งตัว ผีอีแอนก็สั่งลูกไฟพลายกุมารให้ไปจัดการกับหลวงลุงในทันที แล้วตัวมันก็กระโดดจู่โจมเข้ามาหาหลวงลุงพร้อมกัน ร่างของหลวงลุงก็ค่อยๆบางลงบางลง จนผีอีแอน วิ่งทะลุผ่านร่างนั้นไปด้วยความตกตะลึง แล้วก็มีเสียงสายเอ็นกระทบกับหน้าไม้ดังขึ้นมา หลวงลุงจึงหันไปดูที่ด้านหลัง ปรากฏว่าอาจารย์หมายกำลังยิงหน้าไม้อาคม พุ่งเฉียดหัวหลวงลุงไป จนไปปักที่หน้าอกของผีอีแอน
โอ๊ย
ลูกศรอาคมจมเข้าไปในหน้าอก ด้วยฤทธิ์ของพระเวททำให้ไฟค่อยๆลุกขึ้นแต่ผีอีแอนกลับข่มอาคมนั้นไว้ด้วยความเฮี้ยน แล้วดึงลูกศรออกมาจากอกของมัน
มึงกล้ามาทำผีท้องอย่างกูตายซะแล้วมึง
แล้วร่างของผีอีแอนก็ค่อยๆหายไป ความเงียบเข้ามาแทนที่สักพัก ก่อนที่หลวงลุงจะตะโกนมาว่า โยมหมายระวัง แต่ก็เหมือนจะไม่ทันการซะแล้วเพราะอยู่ๆอาจารย์หมายก็นิ่งอึ้งไป แล้วก็ล้มลงไปนอนกับพื้น ดิ้นไปมาอย่างทุรนทุรายพร้อมกับหัวเราะออกมาเป็นเสียงของผีอีแอน ก่อนที่จะเอามือบีบคอตัวเองจนหน้าแดงกลำ น้ำหูน้ำตาไหล แต่ว่าใบหน้ากลับมีรอยยิ้มสะใจ หลวงลุงเห็นแบบนั้น ก็รีบเอานิ้วแตะไปที่หน้าผากของอาจารย์หมาย ก่อนที่จะท่องคาถาว่า กะละมะทะ เสียงกรีดร้องดังลั่น แล้วร่างของผีแอนก็ค่อยๆลอยแยกออกมาจากตัวของอาจารย์หมาย ไปปรากฏอยู่อีกฟากหนึ่งของหลวงลุง อาจารย์หมายเริ่มได้สติ แต่ว่าดวงตากลับพล่ามัว สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเหมือนจะเปลี่ยนไป แต่ด้วยความโกรธ เพราะตัวเองเสียหน้าที่เป็นถึงครูบาอาจารย์ แต่กลับโดนผีสิงเสียเอง อาจารย์หมายจึงหยิบกริชอาคมขึ้นมา คราวนี้มันเล็งไปที่ท้องของผีอีแอน กะจะให้วิญญาณสลายไปทั้งแม่และลูก โดยการแทงเพียงครั้งเดียว แต่ผีอีแอน นอกจากจะไม่กลัวแล้ว กลับหัวเราะเยาะออกมา ด้วยความรื่นเริงบันเทิงอารมณ์
หัวเราะไปเถอะมึง กริชเล่มนี้กินวิญญาณมาไม่รู้กี่ดวงต่อกี่ดวงแล้ว แล้วมึงก็จะเป็นอีกดวงหนึ่ง และไม่ใช่ดวงสุดท้ายด้วย
พอเถอะโยมหมาย มันจบแล้วล่ะ
หลวงลุงอย่ามาขวางฉัน คราวนี้ไม่พลาดเป้าแน่
โยมลองหันไปดูทางโน้นก่อน ในขณะนั้นเอง มันก็ได้เหลือบไปเห็นร่างร่างหนึ่งนอนอยู่กับพื้น โดยมีผู้ช่วยดวง ปั๊มหัวใจอยู่ ซึ่งร่างนั้นก็คือ ตัวของอาจารย์ไม้นั่นเอง นั่นหมายความว่า อาจารย์ไม้ได้ตายไปแล้ว ตอนถูกผีแอนสิงแล้วบีบคอ จนตัวเองขาดอากาศหายใจ แล้วร่างที่อยู่ตรงนี้ก็คือวิญญาณของตัวมันนั่นเอง
ทำไม เป็นแบบนี้
แล้วดวงวิญญาณของอาจารย์หมาย ก็ค่อยๆสลายไปสู่ภพภูมิ ที่ตนได้ทำกรรมเอาไว้
ยังเหลือมึงอีกตัว
ผีแอนเอามือชี้ไปยังผู้ช่วยดวง พร้อมกับดวงตาที่เคียดแค้น เมื่อผู้ช่วยดวงเห็นแบบนั้นก็ถึงกับหน้าถอดสีด้วยความกลัว ในความเฮี้ยนของผีอีแอน จนมันไม่รู้ว่าจะทำยังไง แล้วร่างของผีอีแอนก็เลือนหายไปอีกครั้ง ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งลมหายใจ ร่างของมันก็โผล่ขึ้นมาจากดินที่ด้านหน้าของผู้ช่วยดวง แล้วมันก็ใช้มือทั้งสองข้าง จับไปที่ขาของผู้ช่วยดวง ก่อนที่จะค่อยๆลากร่างของผู้ช่วยดวง จมลงไปในดิน ปล่อยข้า อีแอน หลวงลุงช่วยผมด้วย ผู้ช่วยดวงพยายามจนสุดแรง แต่ก็ไม่เป็นผล ขาค่อยๆจมลงไปในดินอย่างช้าๆ พร้อมกับเสียงกรีดร้องหวาดกลัวของผู้ช่วยดวง ผีแอนเห็นแบบนั้นก็หัวเราะสะใจ พร้อมกับออกแรงดึงให้จมเร็วมากขึ้นไปอีก หลวงลุงเห็นท่าจะไม่ดี ก็เลยล้วงมือเข้าไปในย่าม หยิบตรีศูลขึ้นมา ถือพนมไว้ในมือ สำหรับตรีศูลนั้น คืออาวุธที่เรียกได้ว่า เป็นตัวแทนของพระเจ้าเลยก็ว่าได้ โดยปกติแล้ว มันจะถูกใช้ในงานพิธีมงคลต่างๆ เพื่อลบล้างอาถรรพ์ของสถานที่นั้นๆ ด้วยฤทธิ์อำนาจของตรีศูลพุทธคุณที่สามารถกดข่มสิ่งชั่วร้ายได้ด้วยพลังของมหาเทพ ทำให้ร่างของผีอีแอนที่กำลังดึงขาของผู้ช่วยดวงลงไปในดินอยู่นั้น ต้องถึงกับลอยขึ้นมาเหนือพื้น เพราะใต้ดินที่มันแฝงตัวลงไปนั้นกลับร้อนระอุเหมือนดั่งไฟนรกก็ไม่ปาน แต่ผีแอนก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์ มันได้กระโจนเข้าไปหาผู้ช่วยดวงอีกครั้ง เมื่อหลวงลุงเห็นว่าผีแอนยังไม่สิ้นฤทธิ์แต่กลับอาละวาดหนักขึ้น หลวงลุงก็ได้นำตรีศูลนั้นฟันไปในอากาศ แสงศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดจากการฟันนั้นก็พุ่งลอยผ่านทะลุร่างของมันไป แต่แสงศักดิ์สิทธิ์นี้กลับไม่ได้ทำอันตรายร่างกายของมันแต่อย่างใด ตรงกันข้าม เมื่อแสงนี้ได้ผ่านร่างมันไป กลับทำให้มันรู้สึกเหมือนกับโดนชำระล้างจากองค์มหาเทพอันยิ่งใหญ่ ทำให้จิตใจที่แค้นเคืองของมันสลายออกไป แล้วก็ยอมจำนน คุกเข่าอยู่ต่อหน้าหลวงลุง เอาละคราวนี้น่าจะพอได้แล้วนะโยมแอน สงสารตัวเองกับลูกบางเถอะ ให้กรรมมันสิ้นสุดกันที่ชาตินี้นะโยม อาตมารู้ว่าชาติปางก่อน พวกเขาเหล่านั้นเป็นคนฆ่าโยม แม้จะกลับมาเกิดกันใหม่ในชาตินี้ ก็ยังคงผูกกรรมกันไม่เลิก แต่การให้อภัยคือหนทางแห่งความพ้นทุกข์นะโยมนะ ผีแอนฟังหลวงลุงเทศด้วยดวงตาเศร้าหมอง ส่วนจิตใจที่เครียดแค้นโหดร้ายก็ได้ถูกชำระล้างโดยตรีศูลไปแล้ว จากนั้นก็มีเสียงลูกของมันดังออกมาจากท้องว่า
เราสองแม่ลูก ไปเกิดกันเถิดนะคะ ผมไม่อยากให้แม่เจ็บปวดแบบนี้อีกแล้ว
ผีแอนก็ค่อยๆเอามือลูบท้องแล้วน้ำตาก็ไหลอาบสองแก้ม แล้วมันก็หันไปมองผู้ช่วยดวงอีกครั้ง เมื่อผู้ช่วยดวงเห็นมันมองมา ก็ก้มลงกราบที่พื้น ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันในชาตินี้ ก่อนที่ร่างของผีแอนจะค่อยๆจางหายไป โดยมีหลวงลุงยืนแผ่เมตตาอยู่ข้างๆ